โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ เอ็นดีพีพี สไนท็อปจักรวาลนะครับผมวันนี้นะครับผมสไนจักรวาลจะพาทุกคนไปดัน rank กันนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ดัน rank มานานห่างหายกันไปนานเลยซึ่งเราหมดไฟอ่าก็ต้องพูดว่าเราหมดไฟนะครับผมซึ่งเราไม่สบายด้วยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยนะครับผมมันก็เลยหมดไฟนะครับในการดัน rank หรือว่าเราแบบไม่มี passion อ่ะเออคือเราไม่มีเป้าหมายในการดัน rank นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็ได้กลับมาแล้วเพราะว่าพี่ไปอ่านคอมเมนต์เก่าๆมาเนี่ยน้องๆเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากในคลิปนะครับผมซึ่งพี่ชอบพี่ดัน rank มากพี่ดัน rank แล้วเป็นกำลังใจให้ผมมาอันนี้ก็ทำให้พี่มีกำลังใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาดัน rank ด้วยกันนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับพี่อยู่ที่ top หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบดาวนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมซึ่งเราเราดันเล่นๆนะไม่ได้จริงจังนะครับผมก็วันนี้เราจะมาดัน rank ให้ดูนะครับผมเราจะขึ้นสองร้อยแปดดาวให้ได้เพราะว่า top สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันอยู่ที่สองร้อยแปดดาวเดี๋ยวเราจะดันให้ทุกคนดูว่าเราการเราจะข้ามไปอีก rank หนึ่งเนี่ยการจะแบบทะลุขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับผมหรือว่าเราต้องคิดยังไงอย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่หมดไฟหรือว่าคนที่ต้องการกำลังใจในการดัน rank เนี่ยซึ่งดูคลิปพี่แล้วเนี่ยเราจะมีกำลังใจในการดัน rank แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพี่เนี่ยจะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยมีไฟนะครับผมซึ่งพี่จะเล่นโหดๆเลยให้แบบน้องๆดูแล้วน้องๆมีไฟแล้วไปเล่นตามซึ่งบอกเลยนะว่าการดูคลิปเนี่ยมีผลมากนะครับต่อการดัน rank ของน้องๆนะครับผมหากน้องๆมีไฟเนี่ยน้องๆก็จะดัน rank แบบไม่หมดกำลังใจซึ่งสามารถที่จะเล่นได้นะครับผมพี่จะบอกวิธีคิดพี่ก่อนในการดัน rank นะครับผมว่าพี่คิดยังไงนะซึ่งวิธีการคิดของพี่นะครับผมพี่ก็จะคิดว่าการดัน rank เนี่ยเรามันก็มีแพ้มีชนะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมันเป็นธรรมดานะครับผมถ้าหากว่าเราไปคิดว่าเราจะต้องชนะอย่างเดียวเนี่ยเราจะต้องแบบไปอินเกมเราต้องชนะอย่างเดียวเนี่ยซึ่งเราจะไม่มีกำลังใจในการเล่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ให้เราคิดว่าเราเล่นเกมเนี่ยยังไงมันก็มีแค่แพ้กับชนะเออแค่สองอย่างเนี้ยเราไม่ต้องไปซีเรียสและให้เราคิดว่าแบบระหว่างเกมนั้นอ่ะเราได้ประสบการณ์อะไรจากเกมมากกว่าการที่เราได้เล่นเกมกับเพื่อนแบบสนุกสนุกการที่เราได้คุยตลกกับเพื่อนหัวเราะกับเพื่อนในเกมหรือว่าการที่เราได้ช่วยกันเอาชนะฝั่งตรงข้ามกับเพื่อนนะครับผมอยู่ที่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับผมเราอย่าไป fix ว่าเส้นชัยเนี่ยมันต้องเป็นการชนะเท่านั้นครับผมให้เราดูที่ระหว่างทางนะครับผมว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนที่เราจะใช้นะครับผมเซต skill ที่พี่จะใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมในการดัน rank สี่ วี สี่ นะครับผมจะเป็นใช้ flicker โยกนะครับผมแล้วก็ skill snipe สลาฟาเอลเนี่ยพี่บอกเลยบางคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเอา skill นี้มาเพื่อที่จะปิดเสียง snipe มันจะมันจะเป็นเก็บเสียงบางคนอาจจะถามว่า สี่ สี่ พี่พี่เล่นเก็บเสียงได้ยังไงทำไมผม snipe ไม่เก็บเสียงพี่เอาลาฟาเอลมาครับตัวนี้ตัวนี้เลยน้องๆมีหรือเปล่าถ้าใครยังไม่มีหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันสามารถเก็บเสียง snipe ได้เอาตัวนี้มาได้แต่สำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วไอ้ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งอยากจะเป็นมือ snipe ที่แบบไม่อยากให้ใครรู้จุดอยากยิงแบบเงียบๆก็ต้องเอามาเออแล้วก็ตัวนี้ออโต้สำหรับถ้าน้องๆมีเพื่อนร่วมทีมนะพี่ขอย้ำว่าเอาตัวอื่นไปก็ได้อาจจะเป็นเอาฟอร์ดไปก็ได้เนี่ยอันนี้พี่แนะนำเนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับผมถ้าอยากถึกแต่ว่าถ้าอยากแรงอ่ะอยากแรงๆเลยเนี่ยเอามาโล่ไปนะเอามาโล่ไปตัว snipe น้องๆอาจจะไม่มีบวก damage แต่ snipe พี่อะ damage สองต่อก่อนหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เลยไม่ต้องการมาโล่สักเท่าไหร่พี่ก็เลยเอาไอ้ตัวนี้ไปแทนเออซึ่งสอง skill ที่พี่แนะนำไปน้องๆก็เอาไปใช้กันได้ป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าก่อนอื่นสัตว์เลี้ยงเนี่ยพี่เอาเอ่อตัวระเบิดไปนะใครจะเอาเป็นรี skill ไว้ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องหรอกเอาระเบิดไปดีกว่าไม่ก็เดกิแนะนำ
แต่ตัววีเอ้ยสไนจักรวาล
โอ้โหเปิดมาเกมแรกเราก็เจอแบบ
โชว์ของหน่อยดิพี่โชว์ของหน่อยดีโชว์ของหน่อยดี
โชว์ของเฉย
พี่ เอฟ ซี พี่
เอฟ ซีเฉย
ไอผมติดตามคลิปพี่อยู่อะ
เอาเดี๋ยว
พี่ดาวไปดาวโคตรเจ็บเลยพี่
ยิงไม่โดนเลยครับ
โอ้โหขวาโคตรเจ็บ
งานไม่เป็นไงผม
เฮ้ยระวัง ตอนนี้ไปสองไอ้เหี้ย
มันปั๊มยาอยู่
ไอ้เหี้ย มันตายวงพี่มันตายวงมันตายวงมันโง่พี่ เอาไปเอาไป
โอ้ย หมดเลยก็บอกเดียว เนี่ยระยะเนี้ยเห็นปะ โอ้มันแอคเลย
เออ เฉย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 ไอ้วงบีบใจวงบีบใจเออ
มีแต่เรื่อง สวยเก็บ
คงก่อนเขาบอกก่อนเล่นในบอลไว้เล่นในบอลไว้
สวย ซ้ำศพมัน เข้าแล้ว สวยเก็บให้หมด
ตัวเดียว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 สู้ลูก
ไหวแล้วเนาะ
อยู่กับลุงอยู่กับลุงอยู่กับลุงเบอร์สี่เบอร์สี่อยู่กับลุงเลยต้องศพลุงเลยตรงกำแพงตรงกำแพงดักเลยดักเลยเออเออ
โดนดิไก่ ยังไม่กดออกไปก่อน
แต่มาสองออกมาข้างนอกไปยิง โอ้ไปเลยจับแล้วยิงเลยยิงไปเออ
<laughs> ทำไมน้องพี่ไม่ได้โปรฝีมือก็มี ว่าไลฟ์มันครบแล้วเนี่ย
ต้นมีแปดตาห้าหมื่นห้า
เลยใช่ไหมฮะ
เอาเอ็มห้าร้อยแล้วยิง
ไอ้ผู้ร้านกู
วีเอสเคเพชรสาม
ดีอ่ะไอ้เหี้ย
ผู้หัวหน้าเด็กปสามจริง
ไม่มีใครสู้กูได้แล้วตอนนั้น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หมด โห
พี่ไม่ตีไหม
สวย
งานหน่อย
เอาเจ็บเจ็บชุบไปต่อ
ไอ้ผู้มึงเล่นอะไร เว้ย ไม่มีคลิปลงแล้วเนี่ย
ลงล่าง เล่นเล่นไอ้เหี้ย
สองหนึ่งแล้วเว้ยกูจะขึ้น top สี่พันแล้วเนี่ย
คลิปเลย
รอดไปก่อน ทำมาทำมา
โอ้ยพวกมึงล้านกูอีกแล้ว
อะไรหัวหัวแตะโดนผีไว้
แต่ละองค์สงสัยเล่นเกมบ่เป็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้
ชนะเนี่ยถ้ายกคุณอ่ะ
โอ้ แข่งกับกูอีกแล้ว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนหายใจ
ยิงแปดสิบอ่ะ
อัน เป็นแต่สิริร้องไห้ ย่าเซม
และทำลายเลย
แต่ว่าพวกกูโหดขนาดนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
อันที่ละเป็นประจะไหม
กาก ฟุก
กี่อัน
ไม่เคยแอคใครนะครับ
วิชิบตกชิบหาย
รู้แล้ว
หนึ่งสองเบสิกอยู่แล้ว มา มาดิ มาดิ
เดี๋ยวจบวันนี้กูไปดูดูกัน โอ้โหเพื่อน ไหนไปเลย
บ้านบ้านสองชั้นอ่ะ
ดาว ดาว
ขอบคุณนะ
โอ้โห มันมี skill ใหม่ลืมดู เจ็บแล้วร้อยห้าเก้า ปาดเลย ปาดเลยร้อยห้าเก้าแล้ว
ร้อยห้าเก้าเลยร้อยห้าสิบไปเห็นตาย
ก็ร้อยห้าเก้าจริง เอาโจตามาเปล่า
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าสิบกูยิงไม่ตาย
สไนป่นครับ
โอ้ใช่ตอนหลังหลังเข้ากูว่าแน่หลังไม่ได้เตะฟัง เอาดีแล้วแบบอะไรจะกระตุ้นครับที่ต้องอยู่ในฝันผมเนี่ย
เอาดี
มาดิ มี
เอ้ย ฮะ
อะไรมันมีตัวโคบอยู่ตัวดักอยู่
มาเดี๋ยวก่อนมันเองตัวเนี้ยไม่ต้องพันยาแล้ว
เจ็บ เจ็บสอง
เขาเขาปีนเขาปีนหัวนะปีนหัว ปีนหัว
Triple kill.
น่ะ
ไม่ด่ามันหรอก
เอาเกียร์หนีเลย
นี่เจ็บไว้ ตามแผน
เฮ้ยไอ้ชี่มี reload พอดีเลย
เจ็บมากเพื่อนไปเดียวเพื่อน อะไร
อะไรไอ้ปุ๊ร้านกู
ยิงไม่โดนเลย
เอาล่ะยิงไม่โดนเองอ่ะเอาลงมาละ
รัดอะไรยิงไม่โดนสักเม็ด ร้อยร้อยในนี้พวก
ตอนซื้อให้พี่ทิ้งกระสุน
เดี๋ยวรอ
ใช่เหรอน้อง
หลังหลังเข้าหลังเข้า
แล้วย้อนกลับการซื้อปืน
เออใช่
พี่เรียนอินเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัปสัปดาห์หน้าไม่อินเตอร์อินมันไม่ใช่อินเตอร์
มันเรียนสัมชัญเอง
มันก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนธรรมดาแต่มันแต่มันแค่แบบเข้มข้นเหมือนกันแหละเราเราไป search หาดิ
เดี๋ยวก็
อ๋อ
โรงเรียน
หลัง
พวกหัวหัว
เข้า
หลังมาแล้วพี่หลังมาหลังมา
กะทิอยู่อะแต่ไอ้เถื่อนหัวขี้เลื่อยคนเดียวอะเอาง่าย
อืม
โอ้โหคิดได้คนเดียว
ๆโรงเรียนแบบนั้นเขาไม่เล่น ฟรีไฟ กันหรอกมีมันเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว
เพื่อนพี่ไก่
โอ้โหว่าเกิน นี่ว่าเกินนะ
ต้องทิ้งกระสุนปืน
ไอวอลไม่มี
สวยเม็ดเดียวเพื่อนเม็ดเดียวเม็ดเดียว ระเบิด
แต่ skill นี้มันคือ skill อะไรวะเดี๋ยวกระตาหน้าลองลองใช้เลยวันเล็กลองลองใช้ดูดูดีกว่า
อุ้ย
อยากเล่นกับพี่ครับ
เห็นไหมพวกนักแข่งนักแข่งมันใช้กันตลอด
มันมองทะลุพี่โคตรดีอ่ะแล้วก็ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เนี่ย
ปุ๊ไปหามึงละสิบตัว
เออ
ไหวไหวไหว ไม่ไหวไม่ใช่พี่ปุ๊
ไม่ไหวอะไอ้ปุ๊ ไหวอะไม่ใช่มัน
คล้ายๆแบบอย่างอย่างสกัดเตอร์เลย
โอ้ยตก
อะไร
อะไรอุ้ย
อ่ะเล่นสองให้ดูเลยปะ
มันไม่รู้มันไม่รู้ อะไรสไนจักรวาลจับลูกซอง
เล่นให้ดูเฉย
นั่นกูว่าตายกูว่าตายกูว่าแล้ว
โอ้ย
เป็นวะเนี่ยเป็นวะเนี่ย
อะไร
เพื่อนพี่ไก่เกิน
เป็นเปล่า
กูล้อหลอกกับมันเฉยหรอกปุ๊กูล้อหลอกเฉยกับมันหรอก
เรามีโคโน่เราไม่มีโคโน่
อยู่หลังบ้านหมดเลย
แล้ว
อะไร
เห็นเลย
ตายเลย
นั่นน่ะไอ้เถื่อนยิงเม็ดเดียวก็ตายละ
อ้อมหลังก็มาโอ้โหแม่งสามตัวนี่หอยโดด
สามตัวไล่
ลองเลยมาก็ไม่บอก ตรงบันไดพี่เดือนขวา สามตัวเลยตรงนั้นน่ะ
มันไอ้วอลจากไหนเยอะแยะวะ
ระเบิดไปตายหมด
รอรอดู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 นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อุ้ยอุ้ยล่าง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 ซ้ายซ้าย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้เถื่อนลาด
เห็นหรือเปล่า
ลาดเฉย
มึงยังยิงไม่โดนเลยบอกรัด
ลาดอะไร
<laughs> อะไรมึงจะพูดทำไม
ยิงเขายังไม่โดนเลยบอกรัด
เห็นหรือเปล่า อยู่ตัว
โอ้ยไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
โอ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้ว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 เข้าดิพี่จะเข้าดิรออะไรอ่ะเฮ้ยเจ็บแล้ว
้อะไร ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย โดนสะเก็ดก็ตายละ
มันไม่เจ็บ
อืม
อ่ารอรอรอดูรอดูรอรอดูนะ
จบละ
โอ้ยเมื่อเหลือ
ให้เม็ดเดียวให้เม็ดเดียว
เอ็นดีพี พี โอ้ยไม่เดียว
อ่าเม็ดเดียวกูจะรอดูเม็ดเดียว
โอ้ย
อืมเม็ดเดียว
อืม
โอ
เอ้ยเอา
้
ให้เม็ดเดียว
ดี
โลก ตาย
อะไรวะ
ไปก่อน ได้
อืมพอเลย บอกมันเนี่ยดิพี่จะได้
เอ้าเอ้านึกว่าไปแล้ว
อะไร
อ้าว
อะไรไอ้เถื่อนอะไร
อ้าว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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้แม่งซ้ำ
เอาอีกแล้ว
ไม่แล้วมันเป็นโรคอะไรชอบซ้ำศพวะ
มีอะไม่เดียวพอ
<laughs>
ก็มาดิก็มาดิ
น่ากดตายเฉยอ๋อไม่เลย
ขบวนตัวหนึ่ง
อุ้ยอยู่ตัวเลยแม่สอง
เห็นยังนะว่ากี่ตัว
รอพี่วอหนึ่งได้วอเวน โอ้แม่นชาร์จผมไม่นี่
ดาวดาวดาว
เดี๋ยวมันวิ่งออกมามันโดนอ่ะปุ๊ไอตัวล่างอะโอเคดูดู
มาพี่บุ๊กตามแผน ได้
ไอตัวที่มันชอบเล่นซ่อนแอบมันไปไหนวะ
นี่นี่นี่มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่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 นี่นี่มันอยู่นี่ นอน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 อยู่นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ ทำยี่อะไรมึงอะ
อะไร อะไร งอกไหม
<laughs>
งอกไหมเนี่ย
เก่งเกินเก่งอยู่แล้วน้องไอ้นั่นอากาศ
โดนตาเดียวก็เตะเลยอ่ะ สามตัวดีเนี่ย เจ็บมาก
ข้างหน้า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 พี่
เลยนะ ทำไม่ได้นะ
ตายตายตาย
ว่า หลังรอแล้วไปโน่นแล้ว
ไม่โห
เออเออเอาวะ
มึงดูดิโห
โอ้ย
ไอ้โห
อะไร
มึงดูมัน
อะไร
มันโคตร
ไอ้เลือดไม่ลดเลย
อะไร อะไร
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
อะไร
ยิงโคตรเยอะ
เลือดโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อะไร
เฮ้ย แม่งเลือดไม่ลดเลยเมื่อกี้
ดาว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 
ไข่ดาว
นี่นี่มันมันสามตัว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 สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวบนเลย สี่ตัวข้างบน มาดิมาดิมาดิสี่ตัวข้างบนเลย
เจ็บแล้วว่าเจ็บแล้วว่า
สี่ตัวบนเลยเนี่ยพันพันพันเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวย
อ่ามึงหนานะก่อน
ไกลไกลไอ้พวกนี้ไกลหมดเลย
เนี่ยกูไม่มีของแล้วดิพวก
เฮ้ย
พี่สอน
ขอคืนขอคืนขอคืน
อ่า
หน้าผมเลย
ต้องโถมมันอย่าให้มันยิงใครดาวเลยอ่ะ อ่ะ
ไป
เลือดมันเด้งแบบพุบพับพุบพับอะไอผัด เรียบร้อยผัดเด็ดปิง ไอเถื่อนเก็บสี่แล้ว
เฮ้ย เนี่ย ดูให้ยิงไม่โดน
ไปทำไมแม่งแหลกวะเน็ตปิงแล้วแม่งแหลกเลยเหรอวะเพื่อน
ไปไปพุไปไปพุออกหมอกไปพุออกหมอกไปมึงตายตั้งแต่เหลือคนเดียวแล้ว พุมึงอย่าปล่อยมันอย่างนั้นเลือดมันรีพุบพับพุบพับเลย
เพื่อนถ้าเน็ตปิงนี่มัน
เออ
มารีบกอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
เฮ้ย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 รอดได้ไง รอดได้ไง
อะไร ยิงไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไอ้พุมึงโปรปะเนี่ย
เดี๋ยวน้องพี่บูไม่ท็อปไม่ท็อปตารางเลยว่ะไอ้เชี่ย
มึงโปรปะเนี่ยกูบอกแล้วกูเชื่อใจมึงเหลือมึงคนเดียวอ่ะ นี่แหละเพื่อนผมทุกคน
ผมขอไม่เลยกันผม
ไอ้ตัวยิงฟรีอยู่หลังสุดเลยเจ็บแล้ว
ขอเยอะเลย
แล้ว
จะมาไปเดี๋ยว
มา
พี่พี่ต้องเก็บต้องก๊อปพี่สกิลมาแล้วพี่
แม่งละเจ็ด
แล้ว ใช่ที่ไหน
แอดตัวตึง ศูนย์จุดหก ช่องสตรีม ห้าร้อยห้าสิบห้า
อยู่อยู่อยู่ในน้ำน่ะมันจะลงไปทำอะไรหาปลากันน่ะ ดาว
Double kill.
อย่างนี้โดนยิงอยู่ไอ้เนี่ย พี่ปูไม่ต้องช่วย
มาดิ
ไม่ต้องช่วย
ถ้าค่านี้ให้ให้ฟรียังเคืองนะครับ ฮะ
อยู่ตามหมดเลย
ตุ่ม นั่น น่า
หัว เจ็บหนักเจ็บหนักตายจะตาย
นั่นใครล้านกู ไอ้พุ
ไอ้รัดกู วิ่ง ในบ้านในบ้านในบ้าน
First
เหมือนบ้าน
วิธีขึ้นบ้านมันมีหลากหลายวิธีแล้วแต่น้องจะขึ้นวิธีไหน พี่ขึ้นวิธีนี้
ใครรัดผม
อ้าวไอ้พุล้านกู
เนียนนะ อะไร มันนั่งทำอะไรไม่รู้เนี่ยมันเต็มเลย
เจ็บ เจ็บมาก เจ็บ
ไม่อยากไปเลยอะ
เจ็บ โอ้ยิงมันไม่โดนซักคนมันยิงไม่โดนซักคน
เจ็บอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ผมเล่นหมด นั่นว่าแล้วแม่งต้องเจาะ
กระเป๋า
ไฮไลท์อะไรไม่เอเปิดโรงเรียนแล้วนะ
ของผมสอบผมหยุดหกยาวหกวันเลยเนี่ย โคตรชิวอ่ะ
ผมไม่ไม่ไม่มีตัวของกลางภาคเขาไม่ได้
มันแปลอะไรต้นไม้วะ
นี่โตตาฟรีไฟเก่งเนี่ยเหรอ
ตัวตาได้เก่ง
ถ้าแข่งฟรีไฟ
บอกเขาเป็นนักแข่ง ฟรีไฟ เข้าได้ไหมครับ สังกัดพี่อ้นครับ
เจ็บมากพี่เหรอตอนเนี้ย
กูน่าเก็บของชิวเลย
ในโรงรถอะพี่ไกลไกลนี่ไกล ใช่
ระเบิดไปใช่แล้วทาง
ผมมากน้อง
First blood. Double kill.
โอ้ไม่ชุบกันหนูสายิงหัวชุบกันทำไมวะ
อยู่ไหน
ด้านหลังโกดัง
อยากดันแรงกลัวเจอพี่
ไม่ต้องกลัวเจอน้อง
เออจะเก็บเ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 อชุบก่อนจะเก็บเอ
ที่พี่มีแต่ตัวไก่น้อง
มาเลย
มีแต่กุ๊กกู
ไม่งั้นจะเอาหมัดไปหัวกันหน่อย
จะเป็นเอดอะไรน้องคนเขาติดกันเต็มไปหมดไม่เห็นข่าวไหมฮะ
อืม โอ้รออยู่ไม่ใช่
อะไร
อ่ะ
อย่าไปหาติด
เป็นเอจือ อืม
คนเขาติดกันเต็มไปหมดทีคืออะไร
คนผมเป็นบีอยู่เลย
ใช่ไหม
บีก็หมื่นล้าน
เอาเอาบีก็ได้เอาอะไรก็ได้
เหลือเชื่อโดนหัวไม้ยิงตาย
Double kill. Double kill.
ไอ้พุ
มันบั๊ก วี เอส เค อ่ะ
รู้ได้ไง
ปรับมา โอ้พี่สไนบ้านอะไรยิงออกสองเม็ดปะพี่พูดเราอีกแล้ว
Triple kill.
อะไร ก็ว่าเพื่อนพี่ปูเกินไป
กลุ่มยิงซ้ายสไนในคอมกับกลุ่มยิงขวาในคอมนี่
แพ้ไก่เนี่ยนะ เอ้ยยี่ดาวแล้วเว้ย แล้วเราก็จบกันไปที่สองร้อยยี่สิบดาวนะทุกคนวันนี้ top สามพันห้าร้อยสี่สิบสามซึ่งพี่ไม่ควรที่จะติด top เลยด้วยซ้ำนะครับไม่รู้ว่าติด top ได้ยังไงนะครับผมก็ต้องไปแจ้ง
อ่า
จี เอ็ม กันอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบดาวแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นเข้ามานะครับผมคลิปนี้ก็ขอให้มีไฟกันทุกคนเถิดมีอะไรจะฝากบอกคนดูไหม
ครับ บอกกันได้ครับ จุ๊บนี่ว่า
ไอ้พันมีอะไรฝากบอกคนดู
ไม่มีอ่ะ
อ่าไม่มี
พี่พี่
เกือบมีประโยชน์